สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันต่ออยู่กับผมเช่นเคยเอฟชนายุทธนะครับแล้วก็สเก็ตฟุตบอล มาเริ่มข่าวสารกันเลยมีข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังแบบเยอะแยะมากมายนะครับโอ้โหมาตามประเด็นของประธานเอ็มบัปเป้กันหน่อยครับจ่ายมานะเปเชจ่ายมา เอ็มบัปเป้ครับส่งโน้ตครับทวงหนี้เปเชเกือบ100ล้านยูโรครับโอ้โหมาตามกันหน่อยน่าสนใจมาก รายงานข่าวจาก ESPN ครับก็บอกว่าทนายความของเอ็มบัปเป้กองหน้าคนดังเนี่ยได้ยื่นหนังสือบอกกล่าวทวงถามครั้งสุดท้ายให้กับเปเชจ่ายหนี้ค่าจ้างที่ติดเอาไว้นะครับ หนังสือนี้มาถึงออฟฟิศของเปเชเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยเอ็มบัปเป้เชื่อว่าสโมสรเป็นหนี้เขาเกือบ100ล้านยูโรเป็นค่าจ้างแล้วก็โบนัสที่ยังไม่ได้จ่ายนะครับ แหล่งข่าวก็บอกว่าเปเชครับยังไม่ได้จ่ายเงินค่าจ้างให้กับเอ็มบัปเป้ในเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนรวมถึงโบนัสที่ต้องได้รับในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยไม่ได้จ่ายเอ็มบัปเป้เลยนะครับ เปเชครับเชื่อว่านักเตะตกลงกันตั้งแต่สิงหาคมปีก่อนแล้วว่าจะไม่รับเงินบางก้อนที่ควรจะได้เพื่อให้สโมสรลดผลกระทบเรื่องการจ่ายเงินในการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้ตอนหมดสัญญา ยังไงก็ตามการตกลงนี้ไม่ได้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการซึ่งนี่คือปัจจัยหลักทำให้เกิดความขัดแย้งไม่ตรงกันนะครับ เปเชก็ไม่ยอมจ่ายเอ็มบัปเป้ก็จะทวงเอาให้ได้นะครับ เปเชครับไม่ต้องการตอบโต้หนังสือเตือนอย่างเป็นทางการและวางแผนดำเนินการตามที่พวกเขามั่นใจว่าถูกต้องต่อไป ทางฝั่งของประธานเป้เนี่ยมองว่าสโมสรไม่ยอมจ่ายเงินตามปกติตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม ซึ่งเป็นภายหลังจากที่เขาแจ้งว่าจะย้ายออกจากทีมตอนหมดสัญญาทำให้ยกเลิกข้อตกลงทุกอย่างและเขาเนี่ยต้องการเงินทั้งหมดที่คิดว่าตัวเองเนี่ยสมควรจะได้รับ คาดว่าอาจจะมีความจำเป็นที่ทั้งสองฝ่ายต่อล่าไปให้ศาลนะตัดสินว่าจะแก้ปัญหาเนี่ยยังไง นะครับต้องไปลงกันที่ศาลหรือเปล่าสำหรับประธานเอ็มบัปเป้กับเปเชนะครับเรื่องเงินที่มันค้างกันอยู่ จะจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับเกือบ100ล้านยูโรครับ มันก็เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับประธานเอ็มบัปเป้เองก็อยากจะได้คืนน่ะก็อยากจะได้อะ ก็เล่นบอลให้แล้วไม่ได้จ่ายค่าจ้างค้างมาหลายงวดเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายไหมนะครับหรือว่าเอ้ย ในเมื่อคุณจะย้ายทีมแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีลายลักษณ์อักษรเนี่ยไม่จ่ายได้ไหมล่ะ ก็ถือว่าตกลงกันแล้วว่าจะไม่รับเงินเนี่ยไม่ใช่เหรอเมื่อสิงหาคมปีก่อนอะไรเงี้ย ทางเปเชเองก็ไม่ยอมนะครับทางเปเชก็ไม่ยอม เอาละเอ็มบัปเป้ก็ไม่ยอมเปเชก็ไม่ยอมครับแบบนี้มันจะไปลงเอยกันที่ไหนที่ศาลไหม ก็ต้องมารอดูนะครับว่าสถานการณ์เรื่องเงินค้างอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงของเอ็มบัปเป้กับทางเปเชนะครับ เราก็ไปตามกันยาวๆเลย มาเดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับมันจะขายหรือเปล่านะแบบนี้โอ้โหมีรายงานจากมาก้าครับสื่อของสเปนนั่นแหละก็บอกว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อนะครับไปที่เรอัลมาดริดขอจีบอาดากูแลนะครับ กูแลนักเตะชาวตุรกีนะครับ รายงานข่าวจากมาก้าครับสื่อจากสเปนครับก็โหมข่าวว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปยังเรอัลมาดริดนะครับเพื่อขอทาบทามอาดากูแลกองกลางดาวรุ่งเอามาเสริมทัพ กูแลเขาตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมออกจากถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบลเพราะมีโอกาสลงสนามจำกัดหลังย้ายมาจากเฟเนบาเช่ครับเมื่อซัมเมอร์ปีก่อน สตาร์ชาวตุรกีคนนี้ครับยิงไป6ประตูในลาลิก้าสเปนจากการเป็นตัวจริงเพียง4นัด และลงสนามรวมกัน10เกมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา รายงานก็บอกว่าลิเวอร์พูลครับหวังใช้โอกาสนี้ทาบทามให้แข้งวัย19ปีอย่างอาดากูแลย้ายร่วมงานกันที่แอนฟิลด์ ยังไงก็ตามครับการเจรจาปิดดีลคงจะไม่ง่ายเพราะว่าเรอัลมาดริดนั้นไม่ได้ต้องการขายกูแลเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะครับเพิ่งซื้อมาจากเฟเนบาเช่ เล่นดีครับแต่แค่ไม่ได้โอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ กูแลครับยังเหลือสัญญายาวเลยอีก5ปีครับกับทางเรอัลมาดริดเขาซัดไปแล้ว1ประตูจาก2เกมในศึกยูโร2024ซึ่งขุนพลแดนไก่งวงตุรกีผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปเจอกับออสเตรียในเกมรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ โอ้โหจะเอาอาดากูแลครับสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะนี่เป็นรายงานข่าวจากมาก้านะครับที่บอกว่า ลิเวอร์พูลได้ต่อสายตรงไปที่เรอัลมาดริดครับเพื่อขอทาบทามอาดากูแลจะเอาจริงๆแต่ไม่รู้ว่ามาดริดเนี่ยจะว่ายังไงนะครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหืดจับ <laughs> หืดจับจริงๆโอ้ยนั่นเลยครับ โอ้ไม่รู้จริงๆครับ นั่นเลยครับนักเตะก็อยากจะลงสนามอย่างสม่ำเสมอมาดริดไม่ค่อยให้โอกาสเขาลงสนามอย่างสม่ำเสมอไง มันเลยมีข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนาหูและฟอร์มกับตุรกีในยูโร2024เนี่ยกลับมาดีซะอย่างนั้นครับโอ้โหตัวแบกเลยของตุรกีนะสำหรับอาดากูแลนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะอนาคตของนักเตะคนนี้ไม่แน่นอน มาเรามาตามข่าวสารกันต่อนะครับเมื่อเช้าก็โดนโห่หนักเลยทางด้านของเควินเดอบรอยน์นะครับหลังบอกให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ต้องขอบคุณแฟนบอลนะโอ้โหมีประเด็นอะไรไปพูดถึงกันหน่อยนะครับ ทางด้านของ KDB ครับเควินเดอบรอยน์สัมภาษณ์ขอร้องการสนับสนุนนะภายหลังกัปตันเบลเยียมอย่างเดอบรอยน์สั่งลูกทีมหรือว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเข้าไปห้องแต่งตัวครับโดยไม่ต้องขอบคุณแฟนบอลที่ส่งเสียงโห่ใส่ขณะจบเกมเสมอยูเครน 0-0 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายยูโร 2024 นะครับ แม้ผลการแข่งขันเพียงพอทำให้เบลเยียมเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มไปเจอ ตัวเต็งอย่างฝรั่งเศสแต่เมื่อสิ้นเสียงนกหวีดครับแฟนบอลที่สตุตการ์ดอารีนายังส่งเสียงแสดงความไม่พอใจใส่นักเตะเบลเยียมนะครับ เดอบรอยกำลังเดินไปปรบมือขอบคุณแฟนบอลตามธรรมเนียมแต่เมื่อเจอกระแสตอบรับไม่สู้ดีเท่าไหร่เขาหันหลังกลับทันทีเลยครับและโบกมือให้เพื่อนร่วมทีมเดินลงอุโมงค์เข้าห้องแต่งตัวไปเลยไม่ต้องขอบคุณ เราต้องบอกว่าเดอบรอยในวัย 32 ปีถูกยูฟ่าเลือกให้เป็น Match of the Match แต่ทว่าระหว่างรับรางวัลในสนามเสียงโห่จากแฟนบอลพุ่งเป้าไปที่เขาดังขึ้นอีกดังขึ้นอีกดังขึ้นอีกนะครับ เดอบรอยก็ให้สัมภาษณ์หลังแข่งเขาบอกว่า เราพยายามแล้วเพื่อชนะเกมนี้เรามีโอกาสทำประตูหลายครั้งแต่เราไม่ต้องการเสี่ยงในจังหวะเตะมุมเพราะรู้ดีว่าอาจจะเสียประตู หลังเสียแค่ประตูเดียวเราจะตกรอบมันน่าเสียดายที่ก่อนหน้านี้เรามีโอกาสแต่ไม่สามารถทำสกอร์แล้วหลังจากนั้นเราแค่ต้องการให้แฟนบอลอยู่เคียงข้าง เดอบรอยครับถูกถามเพิ่มเติมถึงเหตุผลที่เขาสั่งเพื่อนร่วมทีมออกจากสนามโดยไม่เดินไปหาแฟนบอลเนี่ยแล้วให้คำพูดแล้วก็ให้คำตอบแบบชัดเจนครับเดอบรอยบอกว่า เราต้องการพวกเขานะ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรได้อีกเราต้องการแฟนบอลในเกมกับฝรั่งเศส นอกจากเสียงโห่หลังเกมระหว่างการแข่งครึ่งแรกนะครับเดอบรอยยังเสียสมาธิเพราะมีแฟนบอลไม่ทราบฝ่ายนะครับยิงแสงเลเซอร์ใส่ดวงตาหลายครั้ง เดอบรอยบอกว่าผมเนี่ยเห็นแสงเลเซอร์ยิงมาที่ผมผมไม่รู้ว่ากี่ครั้งแต่ผมแจ้งกับผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เควินเดอบรอยครับได้เปิดใจหลังแข่งนะครับก็โดนโห่นะแล้วก็บอกเพื่อนร่วมทีมไม่ต้องเดินไปขอบคุณแฟนบอลนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่นะก็เป็นประเด็นควันหลงคู่เมื่อคืนนะครับเบลเยียมเสมอกับยูเครนนะครับผม มาตามกันต่อนะมีข่าวสารของเปาโลดิบาล่า นักเตะหน้าหล่อครับของ RS Roma เหมือนพิจารณาจะมาเล่นที่ลีกเมืองผู้ดีอังกฤษมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ทางด้านของเปาโลดิบาล่าครับดาวยิงของโรม่าหมาป่ากรุงโรมยอมรับว่าการย้ายออกจากทีมเพื่อไปหาความท้าทายกับลีกชั้นนำอื่นๆเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาภายหลังกับโรม่าตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงจากความสนใจแมนยูนะครับ เปาโลดิบาล่าครับกลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาอยู่กับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเป็นที่เข้าใจว่าเอริกเจนฮากกุนซือแมนยูเนี่ยเป็นคนผลักดันดีลในการคว้าตัวแข้งอาร์เจนตินอย่างเปาโลดิบาล่าเหมือนกัน ก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่าแมนยูเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดิบาล่ามาแล้วในครั้งที่เขายังค้าแข้งให้กับยูเวนตุสก่อนจะย้ายมาเล่นให้กับโรม่าหมาป่ากรุงโรมนะครับ แล้วรายงานล่าสุดนะครับจากอิตาลีครับก็บอกว่าแข้งวัย 30 ปีอย่างดิบาล่าเนี่ย ยังไม่ได้พูดคุยสัญญาใหม่กับทางหมาป่ากรุงโรมโรม่าเลยแม้แต่น้อย โดยสัญญาปัจจุบันจะหมดลงในปี 2025 นะครับและเชื่อกันว่าค่าฉีกสัญญาของดิบาล่าอยู่ที่ราวๆ 10 ล้านยูโรเท่านั้น ราคาดีนะ 10 ล้านยูโรนะครับ ในขณะที่เมื่อถูกถามถึงอนาคตของดีบาล่าเนี่ยเขาก็บอกว่า อิตาลีมอบทุกอย่างทุกอย่างเลยให้กับผมมันคงเป็นเรื่องยากที่จะย้ายออกไปแต่แน่นอนว่าคุณมักจะมีความอยากรู้อยากเห็นและสงสัยว่าคุณจะไปเล่นในลีกชั้นนำอื่นๆอย่างลาลิกาสเปนหรือพรีเมียร์ลีกซึ่งมีทีมที่ยอดเยี่ยมและมีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอีกมากได้หรือเปล่า ไม่แน่อาจจะเปิดใจนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เปาโลดิบาล่านะครับได้ลองพูดปูด ลองเปิดก่อนที่ปูดนะครับพอเปิดประเด็นเนี้ยมันก็มีหลายทีมที่ให้ความสนใจเขา อย่างเช่นแมนยูนะครับที่อยากจะเอาเขาไปร่วมทีมสำหรับเปาโลดิบาล่านะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับแข้งรายนี้ในวัย30 ปีเหมาะไหมเหมาะมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษไหมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับเดี๋ยวเราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังแบบเรื่อยๆยาวๆไปเลยสำหรับชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับฟังกันไปทุกวันนะครับจัดไปชิวๆ